ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่งคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับก็มียังไงกันบ้าง มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือเป็นการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาทุกคนก็มาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามียังไงกันบ้างนะครับ สำหรับข้อมูลที่พูดถึงก็คือเนี่ยทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาทั้งหมด สอง รูปแบบเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของ UEFA Champions League การ์ดสีม่วงคนและก็ Player of the Week การ์ดสีเขียวธรรมดานะครับ ก็มีมาทั้งหมด สี่ เงา สี่ ทีมชาติเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติสเปนอาร์เจนตินาทุกคน ทีมชาติเยอรมันนะครับและก็ทีมชาติของโปแลนด์นะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลจากเงาพวกนี้นะครับก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นดาวิดรายาจากอาร์เซนอลหรือว่าทีมชาติสเปนครับทุกคน และต่อมาเป็นฮูเลียนอันวาเรสจากแมนซิตี้หรือว่าทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และทางฝั่งของการ์ดสีเขียวนะครับเป็นจามอลโมเซล่าจากบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าเยอรมันนะครับทุกคนเลยก็ปิดท้ายด้วยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาหรือว่าจากทีมชาติโปแลนด์นะครับ ก็คือ สอง แพ็คนี้นะครับจะนำทัพโดย สี่ คนนี้ทุกคนก็คืออีก เก้า คนที่เหลือของแต่ละแพ็คนะครับนี่ก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่มาพร้อมกับนักเตะเหล่านี้นะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำการลงรายละเอียดเจาะลึกเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ